ข่าวรอบดึกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงคืนวันนี้กันครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงของเที่ยงคืนวันนี้อะไรไงเมื่อแกรี่มั่นใจว่าเอเบโมกุนย่าช่วยพาผีผงาดอย่างแน่นอนในครั้งนี้เมื่องานนี้ทุกคนก็ได้เห็นแล้วว่าแกรี่เนวิลก็ได้บอกว่าอดีตกองหลังคนดังมั่นใจเลยว่ามาเทอุสกุนญ่าและก็ไบรอันเอเบโมจะช่วยให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นคว้าชัยชนะได้อีกอย่างมากมายอย่างแน่นอนโดยปีศาจแดงคว้าชัยชนะเป็นนัดที่สามติดต่อกันหลังจากที่เปิดบ้านอัดไบรตัน สี่ต่อสอง โดยได้ประตูจากกุนญ่ากาซิเมโรและก็เอเบโมสองลูกช่วยให้ทีมเก็บเพิ่มเป็น สิบหก แต้มขยับขึ้นมารั้งอันดับที่สี่ของตารางคะแนนแกรี่ได้กล่าวกับทางด้านของสกายสปอร์ตในครั้งนี้บอกว่า กับกุนญ่าและก็เอมเบโมความเสี่ยงในการที่จะเซ็นสัญญาของทั้งคู่นั้นถูกตัดออกไปเพราะทั้งคู่นั้นเคยเล่นให้กับพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้มาก่อนและพวกเขาก็มีความกระหายที่จะยกระดับการเล่นเอเบโมดูเหมาะสมกับทีมเป็นอย่างมากเขาดูกระหายและเขาก็ต้องการจะทำประตูแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีสิ่งที่ต้องพัฒนากุนญ่าและก็เอมเบโมจะช่วยให้คว้าชัยชนะให้กับทางของฝั่งแมนยูได้มากมายในครั้งนี้ โดยกุนญ่าโชว์ฟอร์มได้ดีในแต่ละเกมแต่ว่าเพิ่งจะมาทำประตูได้ในเกมนี้เองส่วนเอโมทำไปแล้วมากถึงห้าประตูให้กับสโมสรแห่งนี้ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไร เอ็มเบโมกับทางด้านของมาติอุสกุนยา เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเมื่องานนี้จูเวนตุสเห็นสัญญาณดีเจรจาใหม่ยูดิชในครั้งนี้ โดยจูเวนตุสมีความคืบหน้าในการเชิงบวกกับการเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับด้านของเคนานยูดิชกองหน้าทีมชาติตุรกีที่กำลังได้รับความสนใจจากหลายสโมสร ซึ่งกาเตซ่าเดโรสปอร์ตสื่ออิตาลีรายงานข่าวบอกว่าจูเวนตุสหวังที่จะดำเนินการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับยูดิชโดยเร็วที่สุดและในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมามีสัญญาณเชิงบวกในการเจรจากับตัวแทนของกองหน้าในวัย ยี่สิบ ปีตามการรายงานข่าวระบุนะว่าดาเมียงสโกมันรีผู้จัดการทั่วไปของจูเวนตุสได้นัดพบและก็พูดคุยกับพ่อแม่และก็ตัวแทนของยูดิชที่ศูนย์ฝึกซ้อมคาสตินาซาเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาซึ่งก็ดูเหมือนว่าสถานการณ์นั้นกำลังดำเนินการไปได้ด้วยดีจูเวนตุสเองเสนอค่าเหนื่อยในสัญญาฉบับใหม่ให้กับยูดิชประมาณ ห้าถึงหก ล้านยูโรต่อปีซึ่งจะทำให้กลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่รับค่าจ้างสูงที่สุดในทีมชุดปัจจุบันมีเพียงแค่ดูซานวาราวิชกับทางด้านของโจทานเดวิชที่รับอยู่ที่เกิน หก ล้านยูโรต่อปีปัจจุบันยูดิชนั้นกำลังได้รับความสนใจอย่างมากจากหลายสโมสร อาทิเช่น เรอัลมาดริดและก็สโมสรพรีเมียร์ลีกอังกฤษทำให้จูเวนตุสต้องรับประกันอนาคตของกองหน้าทีมชาติตุรกีรายนี้โดยสัญญาปัจจุบันจะมีจนถึงอายุปี สองพัน ยี่สิบเก้า ส่วนสัญญาฉบับใหม่จะขยายไป หนึ่ง ปี สิ้นสุดในปี สองพันสามสิบ ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะ เผื่อผีจะมาสนใจ เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงเมื่อเซบีย่าจ้องจะยืมเซอร์ซีเสริมแดนหน้าช่วงครึ่งซีซั่นหลัง โดยเซบีย่าแสดงความสนใจและก็จับตามองสถานการณ์ของโจชัวเซอร์ซีกองหน้าชาวดัชของฝั่งแมนยูอย่างใกล้ชิดก่อนจะถึงตลาดในช่วงเดือนมกราคม โดยเดอะมิเรอร์สื่ออังกฤษรายงานข่าวบอกว่าเซอร์ซีกำลังเผชิญกับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ที่เรียกว่ายากลำบากกับแมนยู เพราะการมาใหม่ของมาติอุสกุนยา ไบรอัน เอเบโม และก็เบนจามินเชสโก จึงมองถึงการย้ายทีมตลาดมกราคมทันที แม้เซอร์ซีล้มเหลวในการแสดงผลงานและก็โอกาสในการลงสนามในทีมของบริเวณอาโมริม แต่ยังคงได้รับความสนใจจากหลายสโมสร ล่าสุดนั้นมีเซบีย่าที่เข้าร่วมหลังจากที่เวสต์แฮมก็พร้อมที่จะยืมตัวในช่วงครึ่งหลังของฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ตามการรายงานข่าวระบุเลยนะว่ามาติอัส อัลเบนาเทรนเนอร์เซบีย่าเองนั้นกำลังอยู่ในช่วงที่ปรับโฉมทีม และต้องการตัวรุกเข้ามาเสริมทัพ ในช่วงตลาดซื้อขายเดือนมกราคม โค้ชชาวอาร์เจนไตน์เชื่อว่าสไตล์การเล่นของเซอร์ซีจะเหมาะสมกับทีมและก็ฟุตบอลลาลิก้าในครั้งนี้เป็นอย่างยิ่ง โดยกองหน้าในวัย ยี่สิบสี่ ปียิงไปเพียงแค่ เจ็ด ประตูจากการลงเล่น สี่สิบเก้า เกมในฤดูกาลที่แล้ว และซีซั่นนี้ได้ลงสนามไปแล้วมากถึง ห้า เกม เป็นการลงเล่นฐานะตัวสำรองทั้งหมดเลย ยังคงยิงประตูไม่ได้ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ ก็เป็นว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะ โจชัวเซอร์ซี กับอนาคตที่ยังคงไม่แน่นอนอีกครั้ง เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงครั้งแรกเลยนะ ผีแข้งแซมบ้าสองคนยิงนัดเดียวด้วยกันสองคน เมื่อแมนยูเขียนหน้าประวัติศาสตร์ใหม่ของสโมสร เมื่อมีนักเตะบราซิลทำประตูได้สองครั้งในเกมพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกนัดเปิดบ้านชนะไบรตันไปสี่ต่อสอง เมื่อช่วงวันเสาร์ที่ผ่านมา เกมที่โอลด์แทรฟฟอร์ดทางปีศาจแดงรัวทิ้งห่างไปสามประตูจากมาเทอุสกุนยา กาเซมิโร่และก็ไบรอันเอเบโม แต่ว่าเดอะซีเกิลทำเสียวเมื่อทวงสองประตูคืนจากแดนนี่เวลแบ็ก แล้วก็ซาราลัมปอส คูตูนัส ก่อนที่เอเบโมจะมายิงประตูตอกฝาโลงนาทีที่ เก้าสิบหก อีกครั้ง โดยจากผลงานในเกมนี้ทำให้ทั้งกุนย่าและก็เซียเซมิโร่นั้นทำประตูได้ทำให้นี่เป็นครั้งแรกในหน้าประวัติศาสตร์ของแมนยูที่มีแข้งแซมบ้ายิงประตูในเกมพรีเมียร์ลีกได้สองคนในนัดเดียว โดยในอดีตที่ผ่านมาแมนยูเองนั้น มีนักเตะชาวบราซิลอย่างทางด้านของ คาราเบซอน ราฟาเอล และก็ฟราวิโอซิวา แอนเดอร์สัน อันเดรส เปเรล่า เฟร็ด อเล็กเชลเดส และก็แอนโทนี ปัจจุบันแมนยูขยับขึ้นมารั้งอันดับที่สี่ของตารางคะแนนโดยที่มี สิบหก แต้มจาก เก้า เกม ส่วนนัดถัดไป ทีมจะไปเยือนนอตติงแฮมฟอเรสต์ในวันเสาร์ที่หนึ่งพฤศจิกายนที่จะถึงนี้โอ้โหเป็นแต่ว่างานนี้เรียกว่าฟอร์มผีกลับมาโหดอีกครั้งนะฮะไม่รู้เป็นเพราะว่าอาจจะนอนครบแปดชั่วโมงก็ได้ผีเลยฮึดซะเหลือเกินเรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงเปิดเงื่อนไขเมื่อบรูโน่มีค่าฉีกสัญญา ห้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์พร้อมจะย้ายหนีแมนยูในครั้งนี้หลังจากที่จบซีซั่นนี้ โดยเรียกว่ามีสิทธิ์จะย้ายออกอยู่เหมือนกันเมื่อเดอะซันแฉบรูโน่ เฟอร์นันเดสมีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ ห้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์เปิดทางย้ายจากแมนยูหลังจากที่จบฤดูกาลนี้โดยใช้ได้เฉพาะกับทีมต่างลีกด้านสโมสรซาอุดิอาระเบียยังคงจับตาอย่างใกล้ชิดโดยสื่อจอมแฉสื่อของเมืองผู้ดีแฉเลยว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสกัปตันแมนยูมีสิทธิ์ที่จะย้ายออกจากถิ่นโอลด์แทฟฟอร์ดได้ภายใต้ค่าฉีกสัญญาจำนวน ห้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์คือราว สองพันห้าร้อยแปด ล้านบาทในซัมเมอร์หน้าหลังจากที่สตาร์ทีมชาติโปรตุเกสนั้นตกเป็นเป้าหมายของหลายสโมสรในลีกซาอุดิอาระเบียอย่างต่อเนื่อง เฟอร์นันเดสเองมิดฟิลด์คนสำคัญของแมนยูได้รับการทาบทามจากอัลฮิลาลทีมเงินถังของโปรลีกเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาแต่ว่าค้าแข้งชาวเมืองฝอยทองเองก็เมินย้ายไปหากินในตะวันออกกลางโดยที่เลือกรับใช้ผีแดงตามแผนในครั้งนี้อย่างไรก็ตามคาดกันว่าทีมจากลีกซาอุดิอาระเบียไม่ละความพยายามที่จะล่าดาวเตะในวัย สามสิบเอ็ด ปีรายนี้กระทั่งล่าสุดเดอะซันอ้างเลยนะว่าเฟอร์นันเดสมีเงื่อนไขย้ายออกจากทางด้านของโลกละครแห่งความฝันในครั้งนี้ได้หลังจบซีซั่นนี้ด้วยค่าฉีกสัญญาจำนวน ห้าสิบเจ็ด ล้านปอนด์ซึ่งจะมีผลเฉพาะกับทีมนอกพรีเมียร์ลีกเท่านั้นสำหรับซีซั่นนี้เฟอร์นันเดสยิงให้กับผีแดงไปแล้วมากถึง สอง ประตูและก็อีกหนึ่งแอสซิสต์พาทีมรั้งอันดับ เก้า ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกก่อนเกมบุกกับไบรตันในวันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคมที่จะถึงนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ เอาละยังไงอโมริมบอกว่าขอโม้หน่อยเผยเบื้องหลังแมนยูคืนชีพหลังชนะสามนัดติดขึ้นที่สี่พรีเมียร์ลีกนะโดยกันนี้ทางนักข่าวฟังบริเวณอโมริมเปิดเผยเบื้องหลังแมนยูคืนชีพหลังชนะสามนัดติดต่อกันขึ้นที่สี่ของพรีเมียร์ลีกทันทีโดยบริเวณอาโมริมผู้จัดการทีมแมนยูได้ให้สัมภาษณ์หลังเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดที่เก้าเปิดบ้านเอาชนะไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนไปได้แบบน่าประทับใจ สี่ต่อสอง จบเกมนี้แมนยูเก็บเพิ่มเป็น สิบหก แต้มขึ้นมาอยู่อันดับที่ สี่ บนตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกในครั้งนี้แล้วตามหลังจากฝูงอาร์เซนอลเหลือเพียงแค่ สาม แต้มแต่ว่าแข่งมากกว่า หนึ่ง เกมทางนี้แมนยูเองเพิ่งชนะ สาม นัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีกเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ที่บริเวณอาโมริมเข้ามาคุมทีมต่อจากด้านของเอริกเทนฮากเมื่อเดือนพฤศจิกายนปีที่แล้วถือเป็นสัญญาณดีสำหรับปีศาจแดงที่กำลังจะกลับมาหลังจากจบอันดับ สิบห้า เมื่อฤดูกาลที่แล้วก่อนหน้านี้บริเวณอาโมริมถูกวิจารณ์อย่างหนักมาโดยตลอดเรื่องยึดติดกับแผนการเล่นโดยใช้กองหลังสามคน จนพลาดทุกแชมป์เมื่อฤดูกาลที่แล้ว อดไปเล่นฟุตบอลทั่วยุโรปทุกรายการในช่วงซีซั่นนี้ แพ้จุดโทษกรีนชบี้ทีมจากลีกทูตกรอบสองลีกคัพด้วย แต่หลังจากพาทีมชนะสามนัดติดต่อกันในพรีเมียร์ลีก รูเบน อาโมริมก็ได้ออกมาให้เครดิตนี้กับเซอร์จิม แรตคลิฟฟ์เจ้าของร่วมแมนยูที่ให้ความเชื่อใจ แนวทางการทำงานของเขามาโดยตลอด แม้ในช่วงนี้ผลงานย่ำแย่ ก่อนจะกลับมาฟื้นตัวในเวลานี้นั่นเองครับ และนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเที่ยงคืนครับ ขอบคุณทุกคนตามที่ชมผม กดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับ ขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ